เทศบาลตราดปิดตลาดศูนย์การค้าตราด 14 วันหลังพบผู้ติดเชื้อเพิ่ม 5 ราย หลังตรวจหาโรค 150 รายพร้อมตรวจหาโรคผู้ค้าทุกราย จังหวัดตราดหลังจากที่แม่ค้าขายไก่ในตลาดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดติดเชื้อไวรัสโคโรนา 19 เมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม 2564 ทางสาธารณสุขตราดและโรงพยาบาลตราดรวมทั้งสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองตราดได้ทำการค้นหาโรคแม่ค้าในตลาดจำนวน 150 ราย ปรากฏว่าผลการตรวจหาโรคพบว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 จำนวน 6 ราย รวมทั้งสะสมอีก 6 ราย ทำให้เทศบาลเมืองตราดได้ทำการหารือกับคณะกรรมการควบคุมโรคของเทศบาลเมืองตราดในวันที่ 25 กรกฎาคม 2564 โดยที่อาคารชั้นล่างเทศบาลเมืองตราดวันที่ 24 กรกฎาคม 2564 เวลา 10 นาฬิกานายสุรศักดิ์ภูติพัฒน์นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองตราด นายประสานพงษ์พนิษฐ์รองนายกเทศมนตรี นายรุวัฒน์ กิจวิรัตน์ปลัดเทศบาลเมืองตราดพร้อมคณะกรรมการตลาดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราด และนายจรัญสืบสอนหัวหน้าสุขศึกษา และควบคุมโรคระบาดวิทยาโรงพยาบาลตราด นายจรัญสืบสอนได้แจ้งถึงผลการค้นหาโรค และพบมีผู้ติดเชื้อเพิ่ม 5 ราย ซึ่งแนวโน้มจะเพิ่มขึ้น เนื่องจากต้องรอผลอีกรอบหนึ่งในเวลา 14 วัน ซึ่งหากไม่มีการดำเนินการในการควบคุมโรคหรือปิดตลาดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดจะส่งผลกระทบต่อการแพร่เชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เพิ่มขึ้น ที่สุดมติในที่ประชุมปิดตลาดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราดเป็นเวลา 14 วัน โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 กรกฎาคม 2564 ซึ่งจะมีพ่อค้าแม่ค้าจำนวน 300 รายได้รับผลกระทบ ซึ่งรวมทั้งตลาดเชื่อมโยงตรงข้ามประปาเก่า แต่ไม่รวมถึงอาคารพาณิชย์ที่หันหน้าออกไปยังถนนซอยสุขุมวิทและถนนชัยมงคล ทั้งนี้จะเยียวยาในเรื่องของการลดค่าเช่าจำนวน 20% จากที่เก็บและจะทำการตรวจหาโรคกับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดศูนย์การค้าเทศบาลเมืองตราด 100% สำหรับตลาดอีก 2 แห่งคือตลาดซอยลาดรังและตลาดเทพอุดรนั้นทางเทศบาลเมืองตราดและจะเข้าทำการใช้มาตรการคุมเข้มในเรื่องจำนวนร้านค้าที่เข้ามาทำการค้าขายในตลาด นายสุรศักดิ์กล่าวว่า ในส่วนการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ภายในเทศบาลเมืองตราดขอให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ทุกแผนกต้องระวัง โดยใช้มาตรการ DMHTTA และพยายามที่จะให้อาคารมีการระบายอากาศที่ดี ด้วยการเปิดประตูหน้าต่างและลดการใช้เครื่องปรับอากาศ เพื่อเพิ่มการระบายอากาศได้ดียิ่งขึ้น และหากมีประชาชนเดินทางเข้ามาติดต่อราชการ จะต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ก่อน ในขณะที่นายประสานกล่าวว่าหลังจากที่เทศบาลเมืองตราดจะดำเนินการทำความสะอาดตลาดศูนย์การค้า เป็นระยะในช่วงที่มีการปิด และจะมีการมาตรการเข้มตลาดทั้งสองแห่ง ซึ่งขอให้ทางแม่ค้าและประชาชนเมื่อเข้ามาในตลาดต้องระวังให้ดีในเรื่องมาตรการทางสาธารณสุขด้วย
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา